คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 22 อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่กับกรรมการท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการออกรางวัล นั่นก็คือคุณอาทิตย์สมน้อย หรือว่าคุณเบิ้ลปทุมราชนักร้องนักแสดงนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาเป็นกรรมการในการออกรางวัลเลยนะครับ
ครับ
ได้เห็นอะไรแล้วก็อยากให้พูดถึงเรื่องของความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือของการออกรางวัลซะหน่อยฮะ
ก็ในโอกาสนี้ผมว่าผมแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับก็ผมอยากนำเสนอในเรื่องของความน่าเชื่อถือและก็ความโปร่งใสที่สามารถตรวจสอบได้
ครับ
และเราก็ได้มีโอกาสนะครับได้ไปทดสอบหรือว่าได้แบบถูกเชิญไปพบเจอด้วยกับอุปกรณ์ต่างๆด้วยตัวเองด้วยครับก็มีแบบความโปร่งใสน่าเชื่อถือมากๆครับ
ครับ ครับ ครับในการเข้าห้องอุปกรณ์อย่างที่เห็นเลยนะฮะลูกบอล
ใช่ครับ
วงกลมพลาสติกสายอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ยกมาให้ดูหมด
ใช่ครับ ไม่ดูทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนจุดเริ่มต้นจนถึงปลายทางเราได้เห็นแบบทั้งระหว่างทางของแบบ
ครับ ครับ
ผลผลิตของสิ่งที่ประชาชนได้รับครับผู้บริโภคต้องแบบทุกคนคือเชื่อถือได้
ครับ
แล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันมีความมั่นใจกับสิ่งที่รัฐจัดให้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆและผมเองก็รู้สึกแบบเราเองก็เป็นหนึ่งในประชาชนที่บริโภคมาตลอด
ครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเห็นความโปร่งใสที่ดีขนาดนี้
ครับซึ่งแน่นอนนะกรรมการได้เห็นทุกขั้นตอนในการออกรางวัลและก็มาตรฐานในการออกรางวัลจริงๆนะครับ
ครับ
คุณเบิ้ลฮะสำหรับประชาชนที่รอชมการออกรางวัลอยู่อาจจะลุ้นอยู่คุณเบิ้ลเองอยากจะอวยพรยังไงบ้างฮะ
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสมหวังครับผมก็ไม่รู้ว่าประชากรของเราก็มีกี่สิบล้านคนเนาะ
ครับ
แต่ก็ <laughs> จริงๆก็ผมว่ามันอยู่ที่โชคแล้วก็จังหวะชีวิตมากกว่าแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนั่นแหละครับถ้ามีโอกาสที่จะได้ร่ำรวยก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ครับ ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ย้ำในความโปร่งใสนะฮะ
ใช่ครับย้ำในความโปร่งใสและก็ความน่าเชื่อถือตัวนี้ครับรับประกันเลยครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้คุณเบิ้ลปทุมราชด้วยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ